สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Soccer Manager 2022 นะครับผมก็ ทีมที่ผมจะเล่นก็น่าจะเป็นลิเวอร์พูลนะครับ ทีมรักของผมเองนะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูเลย <coughs> รอสักครู่นะครับ เน็ตแบบ ก็ดีอะแต่ว่ามันอัดหน้าจอก็เลยค้างนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะเลือกไม่ใหม่เลยนะทุกคน <coughs> ผมจะเลือกเล่นเป็นลิเวอร์พูลแน่นอนนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราเข้าอยู่ในหน้าเกมแล้วนะครับ ผมก็ รอมันโหลดสักครู่นึงนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเรารับของรางวัลก่อนนะครับ ก็จะเป็น กล่องพยาบาลแล้วก็เงินแล้วก็เงินทองนะครับ ผมได้ตั้ง 12 ล้านยูโรเลยนะ <coughs> โอเคนะครับ เริ่มเกมมาก็โอ้ดูสเกลก่อนก็ มีจุนกุนเด้ คันเซโล ดิบาร่า เควินเดอะบอย คิงสเลโคมอง แล้วก็เฟเดโกเคียซ่านะครับ ผมว่าตัวที่น่าสนใจน่าจะเป็น น่าจะเป็น เฟเดโกเคียซ่านะ โอเค stat ก็ speed 93 นะครับ การยิงก็ 89 นะ แต่เคมีเข้ากับเราไม่ค่อยดีนะ สำหรับจุนกุนเด้ก็ ยังไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ยังไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะ โอเค สำหรับสปอนเซอร์นะ เดี๋ยวเรารับเป็นอันนี้เลยสำหรับ คายาเหรอ จายาคายาอะไรสักอย่างนะ จะได้มีเงิน 187 ล้านนะทุกคน โอเค อันนี้ก็ลบไปหมดเลยนะครับ คืออะไรเนี่ย คือผมอ่อนภาษาอังกฤษนะทุกคน แต่ก็พอเล่นได้นะ มินามิโนะครับ ขอเป็นนักเตะ rotation ครับ จาก background ครับ player นะ ก็ อายุ 26 ก็ โอเค เดี๋ยวเราลบเมลออกให้หมดก่อนนะครับผม โอเค ตอนนี้ครับก็ มาดูสิ่งที่บอร์ดบริหารต้องการนะทุกคน อย่างแรกก็คือ เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกภายใน ปี 2022 ภายในปีนี้นะ ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกภายใน 3 ซีซั่น แล้วก็ หาเงินในสโมสรได้ 10% แล้วก็ อัปเกรดสนามซ้อมให้เป็น 81,000 ที่นั่งนะครับ แล้วก็หาเงินให้ได้ 1,000 ล้านนะ แล้วก็อัปเกรด club zone นะครับ ก็ โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับที่เขาต้องการ โอเคครับ ก็เดี๋ยวก็เราจะไปดู นักเตะนะครับว่า เราสามารถเซ็นสัญญาใครมาได้บ้างนะครับ ตัวที่ผมเล็งๆไว้ก็น่าจะเป็น เจคอบแรมซี่นะครับ กองกลางดาวรุ่งชาวอังกฤษนะครับ เล่นอยู่ทีม แอสตันวิลล่านะครับ โอเคนะฮะก่อน นี่นะครับ เจคอบแรมซี่ครับ อายุ 20 ครับ กองกลางสไตล์ box to box นะ เดี๋ยวเราส่ง scout ไปดูก่อนนะครับ โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปหน้าแรกนะครับ เรา อ่านมิวทำอะไรหมด งานซ้อมนะครับ ผมแนะนำนะครับ อันนี้คือแนะนำนะครับ จะซ้อมแบบ เป็นเอาแรงก่อน ฟิสิกนะครับ ก็ อันนี้เอาแรงซ้อมมันโกแล้วก็ เอาเคมีนักเตะเข้ากับเรานะครับ โอเค เดี๋ยวเราซ้อมไปก่อนนะครับ